สวัสดีครับโรงพักระวังภัยวันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูเกี่ยวกับกระบวนการ ปลอมแปลงเรียกว่าเงินดำหรือแก๊งเรียกว่า Black Money ครับ เมื่อไม่นานมานี้ครับประชาชนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะครับถูกหลอกหมดไป เจ็ดแสน บาทแต่โชคดีนะครับที่ตำรวจสามารถจับกุมคนร้ายได้ แล้วก็ตอนนี้กำลังให้ปากคำอยู่ที่สน.ลาดพร้าวครับในขณะเดียวกันเมื่อไม่นานมานี้ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองบอกว่า แก๊ง คนดำนะฮะมาหลอกลวงคนไทยสูญเสียทรัพย์สินไปไม่น้อยกว่าสองล้านบาทเลยทีเดียวครับคุณเอกครับ
ครับก็วันนี้ก็มีแขกรับเชิญครับคุณวิชาครับ
ครับ
ซึ่งท่านเป็นเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยานะครับ
ครับ
ท่านแรกครับ ท่านพันตำรวจโทชิดเดชาสองห้องครับท่านเป็นสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองพัทยาครับ
ครับสวัสดีครับ
อีกท่านครับคือร้อยตำรวจเอกประจักษ์พงศ์สุริยาครับซึ่งเป็นรองสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองพัทยาครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับนี่แหละครับคือพลตำรวจโทปัญญามาเม่นครับบอกว่าไปอยู่พัทยาไปอยู่ภาคสองเนี่ย
ครับ ครับ
ตั้งใจอย่างยิ่งเลยที่จะต้องจัดชุดสืบสวนมือดีๆอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
มาปราบปรามขบวนการเรียกว่าแก๊งเงินดำหรือ Black Money ให้ได้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเหยื่อคนหนึ่งนะครับถูกหลอกมาเมื่อไม่นานนี้ชื่อว่าคุณเอนะครับสวัสดีครับคุณเอครับ
ค่ะ
ครับคุณเอครับคุณเอครับตอนแรกๆเนี่ยไปเจอกลุ่มแก๊งเงินดำยังไงครับ
เอ่อตอนแรกๆนะคะก็ได้ รู้จักกับ มีหนึ่งคนนะคะสมมติว่าชื่อนายเบนคุยกันทางเว็บไซต์อะค่ะ
ครับ
ก็เป็นเว็บไซต์หาคู่นะคะก็คุยกันเรื่อยมาจนนายเบนก็สอบถามเราเกี่ยวกับการที่ว่า ตอนนี้เราทำงานอะไรใช้โทรศัพท์อะไรเขาอยากให้เราใช้โทรศัพท์แบล็คเบอรี่เพื่อจะได้คุยกับเขาทุกวันแล้วก็ได้เห็นหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
จนอยู่มาก็วันที่ยี่สิบแปดนายเบนก็บอกว่าจะส่งแบล็คเบอรี่มาให้นะคะ
เบนนี่เป็นชาวอะไรครับเนี่ย
แล้วพอ ค่ะ
นายเบนเป็นชาวอะไรครับ
อะไรนะคะ
นายเบนนี่เป็นใครครับ
ค่ะ
นายเบนนี่เป็นใครครับเบนนายเบนนะฮะ
นายเบนนี่เป็นชาวต่างชาติเป็นคนอังกฤษอ่ะบอกว่าอยู่ลอนดอนน่ะนะคะ
อ่า
ค่ะ
ครับครับแล้วส่งแบล็คเบอรี่มาให้จริงหรือเปล่าครับ
แบล็คเบอรี่ไม่ได้ส่งมาจริงค่ะพอแจ้งว่ามีพัสดุเข้ามาแล้วเราต้องเสียค่าภาษีโอนค่าภาษีเข้าไป
อืม
อพอมานัดเจอ กับเจ้าหน้าที่หน้าด่านเพื่อที่จะเอาเงินจากเราว่าไปเสียค่าภาษีเพิ่มเนี่ยนะคะก็ดิฉันเดินทางจากทางใต้ขึ้นมาก็มาที่แถวลาดพร้าวแถวยะ
ครับ ครับ
ห้าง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 หนึ่งนะคะ
อืม
ก็นัดเจอกับคนร้ายก็เขาก็ ขอเงินเพิ่มค่าภาษีสามหมื่นก็เพื่อที่จะไปเอาของออกมาให้เรา
คนร้ายคือมิสเตอร์เบนเนี่ยนะฮะ ครับคือนายเบนนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าไม่ใช่นายเบนค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ด่านเห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรเจ้าหน้าที่หน้าด่านนะคะพวก
อืม
emergency เนี่ยค่ะ
ครับอ่า
ค่ะ
แล้วยังไงต่อฮะ
ก็อ่าอีกมากันสองคนน่ะนะคะอีกคนหนึ่งก็วิ่งกลับไปที่อ่าคาโก้ที่สุวรรณภูมิที่ด่านศุลกากรกำลังไปเอาของมา
ครับ
อีกคนหนึ่งก็ให้เรารออยู่นะคะ
ครับ อืม
อ่าพอสักประมาณสามชั่วโมงอีกคนกลับมาก็พาไอ้กล่องพัสดุที่ว่าเนี่ยค่ะว่าโทรศัพท์มือถืออยู่ข้างในเนี่ย
ครับ
พามาให้เราก็บอกว่าเดี๋ยวจะแกะให้ดูก็แกะที่มุมมุมหนึ่งนะคะได้ดึงกระดาษแผ่นดำๆออกมา
อืม ครับ
มันเป็นกระดาษสีดำคล้ายๆเหมือนแผ่นแผ่นเท่าแบงก์อะนะคะเหมือนอยู่หน้าตาลักษณะเหมือนหมูแฮมอะค่ะเป็นกระดาษเคลือบคาร์บอนสีดำๆหมดเลยมองไม่รู้ว่าเป็นเป็นธนบัตรหรือว่าเป็นเงินเขาบอกว่าวิธีการเป็นเช่นนี้เดี๋ยวจะทำให้ดู
อืม ครับ อ่า อ่าฮะ
ก็ฉีกพัสดุชิ้นเล็กๆอีกอันหนึ่งเปิดออกมาก็เป็นน้ำยาแล้วก็เอาเอาไอ้ตังเนี่ยเออเอาไอ้แบงค์ดำๆเนี่ยค่ะวางลงในถาดแล้วก็เอาน้ำยาราดลงไปถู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 เขาเขาจะใส่ถุงมือนะคะตอนขณะทำเนี่ย
อืม ครับ
ใส่ใส่ถุงมือแล้วก็ถูถูถูจากแบงค์สีดำๆน่ะกลายเป็นเป็นเงินดอลลาร์หนึ่งร้อย
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ
อ่า
โอ้ครับ
ตอนนั้นตอนนั้นคุณคิดยังไงฮะตอนนั้นครับ
ตอนนั้นดิฉันคิดว่าเอ้าทำไมเอ๊ะเขาส่งแบล็คเบอรี่ทำไมถึงเป็นตังก็ได้โทรศัพท์เข้ามือถือคุณเบนเนี่ยนะคะถามว่าในพัสดุเนี้ยมันมีเงินอยู่นะ
อืม อืม ครับ
ไม่ใช่แบล็คเบอรี่คุณส่งเงินมาให้ฉันเขาบอกว่าใช่เป็นเงินที่เพื่ออ่าผมจะมาร่วมทุนกับคุณในเมืองไทยจะมาอยู่เมืองไทยจะแต่งงานกับคุณ
อืม อืม โอ้
ค่ะ
ให้ความหวังขนาดนั้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่
ครับแล้วสองคนร้ายที่พาคุณไปที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
เขาไม่ได้พาไปค่ะเขาบอกว่าดิฉันเข้าไปไม่ได้ถ้าเข้าไปเนี่ยจะผิดสังเกตเพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่รับเงินใต้โต๊ะไปแล้ว
เขา อืม แต่มีสองคนนี้คือใครเป็นคนแนะนำให้คุณรู้จักฮะ
ใครนะคะ
สองคนร้ายที่พาคุณไปเนี่ยฮะแล้วแล้วไปเอามือถูถูแบงค์เนี่ยนะ
อ๋อ มีมีมีเจ้าหน้าที่ของบริษัทในเมืองไทยเห็นว่าเป็นเจ้าหน้าที่ชิปปิ้งเป็นคนโทรประสานแจ้งว่าดิฉันได้รับของนะคะ
อืม
แล้วก็ให้ดิฉันขึ้นมารับของเองที่กรุงเทพแล้วอยู่ต่อมาก็แนะ
ตอนคนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่าฮะคนนั้นนะครับ
ให้ ค่ะ
คนที่โทรแจ้งคุณเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่าครับ
ดิฉันก็ไม่ทราบนะคะเขาบอกว่าเขาเป็นตัวแทนชิปปิ้งในเมืองไทยที่จะเคลียร์ของออกให้ดิฉัน
อืม ครับ อืมแต่ตรวจสอบไม่ได้นะว่าเขาชิปปิ้งหรือไม่ใช่ชิปปิ้งใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะตรวจสอบไม่ได้ค่ะตอนนี้เพราะว่าโทรติดต่ออะไรก็ไม่ได้
ครับอ่ะหลังจากนั้นพอคนร้ายถูถูเป็นแบงค์ธนบัตรใบละร้อยดอลลาร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนร้ายทำไงต่อฮะ
คนร้ายก็ มันเป็นเงินส่วนนี้น้ำยามีแค่นี้
ครับ
ล้างได้เท่านี้น้ำยาก็หมดแล้วเขาล้างให้ดูสองใบนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยไอ้ส่วนเงินที่อยู่ในพัสดุเนี้ยคุณไม่มีน้ำยาเพราะน้ำยาไม่มีขายในเมืองไทยจะมีขายที่ต่างประเทศที่วอชิงตันที่อังกฤษที่ลอนดอนจะมีขายต้องนำน้ำยาเข้ามา
อืม
คุณต้องเสียเงินซื้อค่าน้ำยาอีก
ครับ
ค่ะแล้วดิฉันตอนนั้นก็ได้คุยอ่ากับโต๊ะดิฉันก็โทรไปบอกกับคุณเบนว่าเนี่ยฉันไม่มีตังค์เสียค่าน้ำยาซื้อหรอกคุณจ่ายให้พวกเขาเถอะคุณโอนเงินของคุณมาแล้วกัน
ครับ อืม
เขาบอกว่าเขาไม่สามารถโอนเงินต่างประเทศได้เขาถูกปิดกั้นทางการเงิน
ครับ
ให้ให้ดิฉันเนี่ยเคลียร์กับคนพวกนี้ให้เอาเงินให้เขาแล้วล้างเงินคุณเอาเงินมากๆไปใช้
อืม ตอนนั้นคุณคิดยังไง
ค่ะ
จะจ่ายเงินเลยหรือเปล่าครับ เพราะว่าเห็นแบงค์ดันดัก
ไม่ค่ะตอนนั้นไม่คิดจะจ่ายเงินเลยดิฉันก็บอกว่าต้องใช้เวลาคิดดิฉันต้องใช้เวลาเพราะมันเป็นเงินมากสำหรับฉันตั้งหนึ่งแสนกว่าบาท
อ่า
ครับ
แต่ยอดที่เขาแจ้งเนี่ยค่ะให้ซื้อหนึ่งลิตรเนี่ยมันประมาณสองแสนห้าหมื่นบาทแต่ดิฉันบอกว่าสองแสนห้าหมื่นบาทเนี่ยหนึ่งลิตรคงไม่มีทางหรอกขอคิดดูก่อนอาจจะซื้อครึ่งลิตรขวดเล็กๆคุณล้างคุณก็เอาไป
ครับ อืม
ซื้อใหม่ก็แล้วกันดิฉันก็กลับมาบ้านก็เลยรู้ว่าตัวเองน่าจะถูกหลอกแล้วล่ะคงไม่จริงแล้วก็เลยเข้าแจ้งความดังนั้นนะคะ
อืม อ๋อ แต่วันนั้นคือตอนนั้นคุณก็ไม่ได้จ่ายเงินไปใช่ไหมฮะ
ไม่จ่ายค่ะไม่จ่ายคือนัดนัดจะจ่ายอีกวันหนึ่งคือกลับไปบ้านเสร็จไปคุยอ่าออนไลน์กับคุณเบนนั่นนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม
คุยอีกทีหนึ่งเขาก็พยายามแนะนำว่าให้ฉันหาเงินให้ได้มีอะไรขายไปก่อนเดี๋ยวคุณได้เงินมากคุณก็เอามาซื้อเพราะเงินนี้เป็นเงินที่จะมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในเมืองไทยเขาจะเดินทางมาอยู่ที่นี่
ครับ
เขาบอกว่าจะเดินทางมาวันที่ยี่สิบห้าเดือนมีนานะคะ
อ่า สรุปแล้วคือคุณไม่ได้เสียเงินแน่นอนวันนั้น
ค่ะวันนั้นไม่ได้เสียค่ะ
แล้วก็ไปบอกตำรวจให้ตำรวจไป
ก็
สุดท้ายปุ๊บจับคนร้ายได้กี่คนฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จับคนร้ายได้กี่คนนะครับ
จับคนร้ายได้สองคนค่ะ
อืม ถามจริงๆเถอะ เขาเห็นแหมขนาดขั้นทำให้น้ำยาเคลือบ แล้วก็ ล้างสีดำออกไป เห็น
ค่ะ
ธนบัตรใบละร้อยดอลลาร์ คุณไม่มีความโลภที่อยากจะได้ตรงนั้นเหรอฮะ
ไม่ค่ะตอนนั้นไม่ได้คิดว่าอยากจะได้กำลัง อ่าเพราะว่าคือคุยกันกับคุณเบนเนี่ยคิดว่าเออเขาคงจะมาจัดการของเขาเอง
ครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ไม่ได้คิดว่าอยากได้
อยากไม่คิดอยากได้ตรงนั้น
ใช่ค่ะ
ครับ คุณคิดว่าแก๊ง Black Money เนี่ยนะฮะ ที่ว่าตกเป็นเหยื่อพวกนี้เพราะความโลภใช่ไหมฮะ
อืมถ้าเพราะความโลภอาจจะต้องเสียเงินอีกแต่ทีนี้ฉันคือมีความรู้สึกดีๆกับคุณเบนที่เป็นมิตรไมตรีที่เรายื่นให้แก่กันมากกว่าค่ะเหมือนกับว่าบอกตามตรงนะว่าไอ้เว็บไซต์หาคู่ตรงนี้ถ้าเกิด
อืม ครับ
เราหลงเชื่อคนง่ายๆแล้ว
อืม
อยู่ในแบบว่าถ้าคนที่ไม่มีความรักเกิดมีความรักเข้ามาบังตาอย่างเงี้ยทำให้เราเสียรู้คนง่ายเนี่ยค่ะ
ครับ อืม ครับอืมก็
ค่ะในเคสของดิฉันเหมือนกับว่าโอเคดิฉันโดนความรักเข้ามาบังตาซะมากกว่าหวังที่จะแบบได้คู่ครองต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ แล้วตอนนี้คุณกับคุณเบนเป็นไงฮะ
ค่ะ
ติดต่ออยู่หรือเปล่าครับ
ไม่แล้วค่ะเพราะว่าเขาปิดออนไลน์ไปแล้วดิฉันเข้าไปเช็คดูนะคะ
เลิกเลย ครับ เอาละฮะ นี่นะเป็นบทเรียนที่อยากจะบอกประชาชนนะครับ
ค่ะ
โชคดีนะที่ว่าหลายคนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าดำรงชีวิตอยู่บนความไม่โลภแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่ตกเป็นเหยื่อของมารสังคมอย่างนี้แน่นอนนะครับ ขอบคุณคุณเอมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ รูปแบบนี้เจอบ่อยไหมฮะ
ครับผม ลักษณะอย่างนี้นะครับที่เคยจับกุมมานะฮะที่พัทยาเนี่ย มีมันใช้ลักษณะที่อันดับแรกเนี่ยหาโอกาสที่จะทำความรู้จัก
อืม
ลักษณะพฤติกรรมการกระทำผิดเหมือนกันหมดฮะ
อันนี้คุณเอนี่เขาก็รู้จักทางอินเทอร์เน็ต
อ่าครับ
เพื่อที่จะหาคู่
ฮะทำความรู้จัก
ครับ
มันมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ครับทำความรู้จักเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองก่อน
ครับ ครับ
ในตัวผู้ต้องหาเขาเนี่ยต้องสร้างความเชื่อมั่นในตัวเขาว่าเขาฐานะทางการเงินเขาเป็นยังไงนะฮะเงินพวกนี้เขาได้มายังไงนะครับ
อืม ครับ
เนี่ยฮะ
อืม
เสร็จแล้วพอเหยื่อตายใจปุ๊บเนี่ยอย่างที่คุณเอเมื่อกี้ที่บอกว่าลักษณะว่า อาศัยเรื่องความรักความรักมาบังตาใช่ไหมทำให้เชื่อมั่นกันขึ้น
ครับ
ครับ
เชื่อมั่นไว้วางใจละใช่ไหมครับ
คือพยายามจับจุดคนคนร้ายพยายามจะจับจุดจุด
อ่าครับ จากจุดของเหยื่อ
ครับ
คนที่เป็นเหยื่อด้วยนะฮะว่าตกลงคุณมันจะน่าจะมั่นใจประเด็นไหนที่
ครับ
ครับ
เราสามารถหลอกเขาได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับพอเหยื่อตายใจปุ๊บเนี่ยคราวนี้ก็จะ หลอกแหละ
ครับ
ถึงเวลาการหลอก
ครับ
เหยื่อบางคนเนี่ยถ้ารู้เร็วไปเล่าให้คนอื่นฟังนะฮะ
อืม
ครับ
เพราะสื่อมวลชนตอนนี้เขาออกข่าวกันเยอะเรื่องนี้ครับพอรู้เร็วก็โดนน้อย
ครับ